ขอต้อนรับครอบครัวน้องปูจากจังหวัดลพบุรีครับ
ก็สวัสดีท่านชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ผมจะสนับสนุนช่อง
ปูสวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีนะครับ
เอ่อเอ็กซ์ ดีซี สาม สาม ห้า ครับ
ครอบครัวเราทำดินสอพองเป็นหลักใช่ค่ะหนูทำมากี่ปีแล้วอะ
เขาก็จะเล่น เกมไอเป็น
ทำมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
เป็นชีวิตประจำวันนะครับ
ดินสอพองเนี่ยจริงๆแล้วมีรายได้มันเป็นยังไงอะหนู
นางก็เป็นประมาณนี้ นะครับ
มันก็รายได้มันก็ไม่กระท่อนกระแท่งไม่ไม่พอที่
ก็เยอะเลย นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งครับคือช่องนี้
จะ
ทำทีนึงได้เยอะที่สุดเท่าไหร่
ทุกคนน่าจะรู้จักครับ
ก็สิบห้าวันถึงจะมารับทีนึงก็ใส่รถหกล้อเขาจะมารับทีนึงค่ะ
จุก ช่อง ช่องผมเองครับ
โอ้ถ้าเอาไปเป็นตันเลยนะน่ะ
ผมจะเปรียบเทียบด้วยว่า
เป็น
ช่องใครคนดูเยอะกว่ากันครับ
คือเก็บทีก็เป็นสิบตันค่ะ
สิบห้าวันจะได้สักกี่บาท
ช่องนี้มีคนดู
สิบห้าวันก็ได้หกพันห้าค่ะ
โอ้สิบตันจะได้หกพันห้า
สองร้อยสิบห้า
ใช่ค่ะ
ส่วน
ครั้งหนึ่งเนี่ยที่รวมๆกันได้แล้วได้ถึงใช่ไหมสิบสิบตันเนี่ย
เอาช่องไหน ส่วนช่องของผมประมาณ
ก็ถ้าหยอดต้นช่วงหน้าแล้งก็จะได้ค่ะ
โอ้โหตั้งเยอะ
อ้าวมันมีอุปสรรคด้วยเหรอ
ค่ะเพราะว่าช่วงหน้าฝน
เยอะกว่า
มันถ้าฝนมันตกมาเราก็จะหยอดไม่ได้ทำกันไม่ได้ค่ะเพราะเราต้องทำกลางแจ้งตลอด
นะ ดูช่องผม ผมชอบกินโกโก้ ต้อง แล้วก็หน้าแรก
ถ้าเจอฝนถ้าดินมันอยู่บนราวมันแห้งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับของเอ็กซ์ ดี ซีจีจีครับ
ถ้ามันโดนฝนมันก็จะละลายไปหมดเลยใช้ไม่ได้
เขาก็ ให้สนับสนุนด้วย ขอบคุณนะครับ
แล้วเคยเจอปัญหานี้ไหม
ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้
เคยเจอค่ะน้ำมันท่วมที่ทำทำดินสอพองของเราค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ
เราเก็บไม่ทันขนไม่ทัน
ทุกคลิปเลยสวัสดี
มันก็เลยละลายไปกับน้ำหายไปหมดเล
ก็ขอบคุณครับ